เมื่อติดตั้งโปรแกรม USB Alert ในคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานประจำแล้วจะไม่มีปัญหาลืมแฟลชไดรฟ์เสียบคาเอาไว้คอมพิวเตอร์อีกเลยนะครับ เพราะเมื่อถึงเวลาที่สั่งปิดเครื่อง แต่มีแฟลชไดรฟ์ที่ถูกเสียบค้างเอาไว้แล้วก็ตัวโปรแกรมจะส่งเสียงเตือนพร้อมทั้งขึ้นหน้าต่างข้อความเตือนพร้อมๆกันครับ ทางนี้โปรแกรมนี้ดาวน์โหลดฟรี มีขนาดเล็กแล้วก็กินพื้นที่ของหน่วยความจำนั้นเล็กน้อยเท่านั้น แต่ถึงจะกินพื้นที่ของหน่วยความจำมากแค่ไหนก็คงจะคุ้มค่านะครับ หากได้ช่วยงานที่ทำอยู่ไม่สะดุดเพราะลืมแฟลชไดรฟ์ทิ้งไว้ที่อื่น สำหรับใครที่เป็นคนขี้หลงขี้ลืมเจ้าตัวนี้ก็คงจะช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับ หลายคนแนะนำว่าให้ใช้ตัวตุ๊กตาขนาดใหญ่ร้อยติดเชือกไว้กับแฟลชไดรฟ์เพื่อเพิ่มความเด่นให้กับแฟลชไดรฟ์ซึ่งก็อาจจะทำให้ไม่หลงลืมกันได้ง่ายๆ หรืออาจจะร้อยพวงกุญแจบ้านติดไปด้วย วิธีการนี้ก็อาจจะช่วยได้สำหรับหลายคนนะครับ แต่ว่าถ้าหากใช้วิธีการนี้แล้วยังพลาดหลงลืมทีนี้นอกเหนือจากแฟลชไดรฟ์แล้วก็อาจจะต้องลืมกุญแจบ้านไปด้วย ใครที่แน่ใจว่าตัวเองต้องเป็นแบบหลังเนี่ยนะครับถือว่าโชคดีนะครับที่ปัจจุบันมีบริการ Cloud Service มากมายให้ใช้งานได้ฟรี เช่น Dropbox ที่สามารถฝากไฟล์ออนไลน์ไว้ได้ หรือบริการเชื่อมโยงไฟล์เอกสารอย่าง Google Doc ที่สามารถเชื่อมโยงไฟล์ระหว่างที่บ้านกับที่ทำงานโดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลด หรืออัปโหลดให้เสียเวลา ติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับที่ www.60vi.com นะครับ